เฮ้ยโยพบกับผมอีกครั้งนะครับ X Flip นะครับในรายการสาระเร็วนะครับ EP ที่แล้วก็มีคนถามว่าเอ้พี่ไอ jig วัด cam เนี่ยมันใช้งานยังไง ได้ค่าอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยนะครับ คุณก็ติดตั้ง ตัว jig เข้าไปที่ฝาสูบนะครับ ติด timing digital แล้วก็ dial gauge นะครับ จากนั้นคุณตั้ง mark เป็นตำแหน่งอัดสูตรนะครับ โดยการดู mark เหมือนกับเราตั้งอัดเฟือง cam เลยนะครับ ดูด้านข้างนะครับ mark ขึ้นตรงนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการ reset ศูนย์นะครับ ที่ตัวเครื่องมือทั้ง 3 ตัว Timing Digital แล้วก็ Dial Gauge ฝั่ง ID แล้วก็ไอเสียนะครับ จากนั้นทุกตัวเป็นศูนย์แล้วนะครับ เราก็จะทำการหมุนเครื่องยนต์หมุนเฟืองนะครับ ตามทิศทางการหมุนของเครื่องยนต์นะครับ ตำแหน่งแรกที่เราจะได้ก็จะเป็นค่า EO นะครับ ก็คือไอเสียเปิดนะครับ เราก็จะวัดกันที่กด 1 มิลนะครับ แล้วเราก็จะบันทึกค่านะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราไอเสียกดแล้วนะครับ 1 มิล เราก็จะอ่านค่านี้ที่ Timing Digital นะครับ ได้เท่ากับ 36.65 องศานะครับ ก็ได้ค่า EO นะครับ จากนั้นเราก็จะหมุนต่อไปเราก็จะได้ค่า IO นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เปิดนะครับ เพราะตัวนี้ยังไม่ปิดนะครับ ก็จะวัดตอนที่มันเปิด 1 มิลเหมือนกันนะครับ นี่เราก็จะได้ค่า IO นะครับ ค่า IO อยู่ที่ 110 องศานะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเราหมุนต่อไปนะครับ เราก็จะได้ EC นะครับ ตรงนี้ก็คือก่อนปิด 1มิลลิเมตรนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ค่า 181.9 นะครับ จากนั้นเราก็จะหมุนต่อกันไปเลยนะครับ ก็คือได้ค่า IC นะครับ ก็คือไอเสียปิดนะครับ ก็จะวัดก่อนปิด 1 มิลเหมือนกันนะครับ ก็จะได้ค่าอยู่ที่ 283.5 องศานะครับ เท่านี้นะครับเราก็จะได้ 4 มุมนะครับ IO IC EO EC ID เปิด ID ปิด ไอเสียเปิด ไอเสียปิดนะครับนำไปคำนวณด้วยวิธีการยังไงไปติดตามได้ที่แฟนเพจ X Tuner YouTube King Deck Official นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สาระเร็วไปก่อนครับ